กิจกรรมวันนี้ที่เราทำเพื่อพระเจ้าตากมันมีอะไรบ้าง
คือกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆที่ลูกหลานชาววัดอรุณร่วมกับวัดอรุณ จัดงานพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษก เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณรุ่นรุ่นกรุงธนบุรี เป็นเหรียญพระเจ้าตากแจกฟรี ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อมอบให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้เคารพรักและศรัทธาในพระองค์ท่านฟรีโดยไม่มีมูลค่าใดๆ เพื่อฉลองวาระกรุงธนบุรีครบรอบสองร้อยห้าสิบปีและเป็นการการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านครับ
เห็นว่าทำมาตลอดอย่างต่อเนื่องเลยครับกิจกรรมของพระเจ้าตาก
กิจกรรมของพระเจ้าตากเนี่ยโดยโดยพวกเราเนี่ยเป็นลูกหลานชาววัดอรุณก็ถือเป็นลูกเป็นลูกโดยกำเนิด พวกผมเป็นลูกโดยกำเนิด อ่าผมอยู่กับวัดอรุณอยู่กับพระเจ้าตากมาตั้งแต่เล็ก การที่พวกผมเนี่ยเป็นคนวัดอรุณและได้ทำอะไรเพื่อ วัดอรุณ และเพื่อพระเจ้าตาก พวกผมถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดแก่ชีวิตครับ
อยากให้เชิญชวนประชาชนหน่อยครับว่าวันนี้มีงานอะไรทำอะไรแล้วต่อไปจะมีอะไรครับ
คือกิจกรรมดีๆที่พวกเราลูกหลานชาววัดอรุณและวัดอรุณโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพเมธีเจ้าวาดวัดอรุณเนี่ย ก็จะจัดงาน อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างอย่างเช่นน้องผมเนี่ย คุณหญิงหญิงเจ้าของ รายการคนไทยใต้ร่มราชันอ่าก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มาร่วมกิจกรรมนี้แต่อย่างหลานผมคุณแก๊ปรามินทาเนี่ยแล้วก็คุณยายสมใจ แล้วนี่ขาดไม่ได้ ป๋าผมป๋าผมป๋าบัตรสมบัติเมธานีท่านได้ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆที่ชาวบ้านรุนจัดเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาโดยตลอดครับผม
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สมบัติ
ป๋าบัตรครับป๋าบัตรมีความรู้สึกยังไงบ้างกับกับการการที่ป๋ามาร่วมกิจกรรมดีๆ
ทุกปีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราถือว่าพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นท่านเป็นมหากษัตริย์ที่ทรงกอบกู้อิสรภาพ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดพระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเรามา ด้วยกันทุกวันนี้ก็เพื่อ ได้ นึกถึงพระคุณของท่าน พระเดชพระคุณท่านที่ได้กอบกู้อิสรภาพอันนี้แหละเป็นที่เราภาคภูมิใจ
ครับผม
ว่าเราเป็นคนไทยเป็นลูกหลานไทยเพราะฉะนั้นเราต้องนับถือท่านต้องบูชาท่านอันนี้เป็นหลัก
ครับผม
ประชาชนแล้ว
ครับ
นะครับนี่นะครับ
ก็ ในนามของพวกผมลูกหลานชาวบ้านรุนก็ขอกราบขอบพระคุณ ป๋าบัตรคุณยายสมใจแล้วก็น้องสาวคนสวยคุณหญิงหญิงที่ได้มีส่วนร่วม กับกิจกรรมดีๆที่ลูกหลานชาวบ้านรุนจัดเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินพระมหาราชผู้อยู่ในดวงใจของพวกเราชาวไทยทุกๆคนครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ